Toyota Revo 2.4J ปี 2016 คันนี้นะครับ เอาไปเลยครับ ราคาเพียง 429,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไปเลยครับ โปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการต่างๆครับ แล้วเอาไปอีกอย่างครับ ช่วยส่งค่างวดนาน 1 ปีครับเอา สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้ก็มีรถสวยๆมารีวิวให้ดูกันอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่มองหารถใช้งานสักคันนะครับ เป็นกระบะรุ่นนิยมผมบอกเลยว่าในคลิปนี้นะครับมีมาแล้วนะครับอีกหนึ่งคันครับกับรุ่นนี้เลยนะครับ Toyota Revo 2.4J นะครับตัวนี้เป็นรถปี 2016 นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้สวยๆแถมยังได้เป็นโปรโมชั่น จากทางร้านนะครับฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการต่างๆครับแล้วก็เอาไปอีกหนึ่งครับช่วยส่งค่างวดไปเลยครับ1ปีเต็มๆกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับไปครับ เรามาดูด้านหน้าของเขากันก่อนเลยนะครับสำหรับ Toyota Revo 2.4J ปี 2016 นะครับไฟหน้าของเขานะครับก็เป็นแบบ Chromatic Reflector นะครับเป็นโคมฉายหลอดไส้ธรรมดานะครับกระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าสีดำนะครับ ตัวนี้ก็มีเป็นตัว 2.4J นะครับไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับก็แม็กใหม่ทั้ง4เส้นนะครับแม็กใหม่ยางใหม่นะครับขอบ 18 นะครับแต่งหล่อๆไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าเป็นตัว standard จากโรงงานก็จะเป็นล้อกระทะฝาครอบธรรมดานะครับ ไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่แก้มซ้ายขวาข้างตัวรถนะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำนะครับไม่มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะครับมือเปิดประตูก็จะเป็นสีดำนะครับไม่มีการติดตั้งกันสาดมาให้นะครับ สวยๆเลยนะครับแต่งหล่อๆมาให้แล้วนะครับถึงจะเป็นตัว 2.4J นะครับ ด้านท้ายนะครับไฟท้ายก็เป็น โคมหลอดธรรมดานะครับดูแลรักษาง่ายๆครับค่าบำรุงรักษาต่ำๆนะครับไม่มีกันชนท้ายมาให้นะครับ เมื่อเปิดฝาท้ายนะครับก็จะเป็นสีดำครับมีไฟเบรกดวงที่3อยู่ตรงฝาท้ายนะครับ เซ็นเซอร์ parking ด้านท้ายไม่มีนะครับด้านท้ายครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่น่าใช้นะครับสภาพสวยๆนะครับ สำหรับด้านในนะครับด้านในของเขาก็จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะครับเป็นตัว smart cab เปิดได้นะครับขึ้นลงสะดวกสบายนะครับตัวนี้เป็นตัว 2.4J นะครับ กระจกของเขาก็จะเป็นแบบมือหมุนนะครับมี central lock ให้ในตัวนะครับ กระจกเป็นกระจกมือหมุนสามารถตัวนี้สามารถทำเป็นระบบไฟฟ้าได้นะครับถ้าต้องการก็บอกทางร้านเป็นพิเศษได้นะครับ เบาะนั่งของเขานะครับก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับนี่ครับสภาพสวยงามนะครับไม่มีขับไม่มีชำรุดนะครับ สภาพสวยๆนะครับ รถปี 2016 นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีดอยู่นะครับ ตัวนี้เลขไมล์น้อยๆครับ วิ่งเพียง 100,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะครับ ภายในสวยๆสะอาดๆครับ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะครับ เบาะนั่งต่างๆ เป็นเบาะผ้านะครับ ภายในสวยๆ มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้ด้วยนะครับ เรามาดูด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กันสักหน่อยนะครับสำหรับ Toyota Revo 2.4J คันนี้นะครับรถปี 2016 นะครับ สภาพห้องเครื่องนะครับ ก็เดิมๆสวยงามครับ นี่ครับภายในสะอาดสะอ้านนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ไม่มีการดัดแปลงแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆสวยงามครับ ตัวนี้ก็มีระบบ ABS มาให้ด้วยนะครับ ถึงจะเป็นตัว J นะครับ ก็ระบบความปลอดภัยของเขาก็ใส่ใจใส่มาให้หมดนะครับ สภาพเครื่องเดิมๆครับไม่เยิ้มไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่เยิ้มด้วยนะครับ ไม่เยิ้มไม่ชำรุดไม่ดัดแปลงแก้ไขไม่ได้อุด EGR อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ สภาพเดิมนะครับ เดิมโรงงานเลยนะครับ รถที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับแบตเตอรี่ก็ใหม่ๆเลยนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับมันน้ำมันเครื่องก็ถ่ายให้ด้วยนะครับ รับรองครับหายห่วงแน่นอนครับ ออกรถที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับฟรีค่าดำเนินการต่างๆนะครับ แถมนะครับเอาไปเลยนะครับคันนี้นะครับ ช่วยส่งค่างวดนานถึง 1 ปีไปเลยนะครับ เอาไปเลยนะครับออกรถที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์ผมดูแลให้อย่างเต็มที่นะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบรถคันนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาโดยตรงหาผมธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์หรือว่าติดต่อทางเพจร้านนะครับ หรือช่องทางแชทต่างๆนะครับ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ในคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวให้ดูกันไงก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ